โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผม PLD ครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงลิเวอร์พูลครับ ซึ่งช่วงนี้พูดตรงๆว่าฟอร์มแย่มากๆครับ คือก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไงเรา แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าลิเวอร์พูลควรจะแก้ยังไงบ้างครับอาร์เนอ สล็อตควรจะแก้ยังไง เพื่อให้ทีมกลับมาเก็บผลการแข่งขันได้ฮะ คือตั้งตั้งเอาจริงๆนะ ตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปมาพยายามจะทำให้ลงอย่างน้อยสักสัปดาห์ละคลิปเนี่ย รู้สึกลิเวอร์พูลจะฟอร์มแย่จะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะผมหรือเปล่านะ แล้วก็ผมจะส่วนใหญ่ช่วงสองปีที่ผ่านมาผมอาจจะมีคลิปที่ไม่มีคนดูนะครับ อัดลงช่วงเนี้ยครับ ช่วงแดงเดือด แล้วอัดทีไรก็ฟอร์มเละเทะทุกทีฮะช่างมันฮะผมไม่สนนะลุยต่อครับ คือณตอนเนี้ยครับเอ่อลิเวอร์พูลหลังจากแพ้มาสามนัดรวดก็พูดตามตรงว่า ในความเป็นจริงคือในช่วงก่อนนี้ที่ชนะกันมาติดต่อกันเนี่ยลิเวอร์พูลก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าฟอร์มดีนะ อาจจะมีช่วงเอ่อบางนัดที่เล่นพอใช้ได้เล่นดีอย่างเอ่อนัดเปิดสนามที่ชนะน่าจะสี่สองมั้งผมลืมลืมไปแล้วแหละ ผมลืมแล้วด้วยว่าเจอใครอะนะน่าจะเออช่างมัน นั่นแหละ อาจจะมีช่วงที่ฟอร์มดีนะ ช่วงเล่นได้ดี เพราะว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ปรับอะไรกันมาก แต่สุดท้ายก็คือ ก็ต้องสู้กันแบบเฉียดตายแล้วก็โดน เออกว่าจะชนะได้ก็ต้องนาทีบาปตลอดฮะ แล้วส่วนสามนัดหลังนี่ก็แพ้แบบโอ้ คือมันแพ้แบบแพ้จริง ๆ ครับ อย่างวันเจอเชลซีก็สู้ พูดตามตรงว่าสู้เชลซีไม่ได้เลยอะ ก็ไม่รู้จะทำเอ่อ จะไม่รู้จะพูดยังไงดีอะครับ คือณตอนนี้ครับผม มองว่าอาร์เนอ สล็อตพยายามจะ เอ่อปรับทีมให้ไปในแบบของตัวเองครับ ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มกันเลย ขออภัยครับขอตัดฉับไปเลยง่ายดี เอาล่ะครับ เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือสำหรับผมผมมองว่าจุดเดียวเลยครับ จุดหลัก ๆ เลย คือการหายไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คือแม้ว่าเราจะบ่นกันว่าอาร์โนลด์แม่งมีปัญหาด้านเกมรับนู่นนั่นนี่ครับเป็นแบ็คขวาที่เกมรับไม่ดีดวลหนึ่งหนึ่งแย่มากฮะ แต่หากเรามองไปที่ความเป็นจริงนะ เกมรับเทรนต์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือโอเคเทรนต์มีปัญหาเรื่องการโดนหนึ่งต่อหนึ่งแต่ข้อดีของเทรนต์คือตัดตัดบอลดี intercept บอลดีใช้ได้เลย เป็นคนที่ inter intercept ถุย intercept บอลใช้ได้ครับ คือการตัดบอล แล้วก็เอาจริงๆนะดวลหนึ่งหนึ่งไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เทรนต์ตัวใหญ่อะไม่ได้มีความเร็วมาก ทำให้โดนจิ้ม ถ้าโดนจิ้มวิ่งอะยังไงก็เอาไม่ทันนะ ต่างจากคอนเนอร์แบรดลีย์ที่อายุน้อยกว่า แล้วก็มีความปราดเปรียวที่มากกว่า แต่ แต่ตัวโตเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเอ่อ signature ของศูนย์ฝึกลิเวอร์พูลหรือยังไงก็ไม่ทราบครับ ไอ้ลูกโฉงฉางลูกเข้าห้าสิบห้าสิบไม่ไอ้ลูกที่ไม่ควรเข้าก็เข้า ลูกเตะ เสี่ยงเสี่ยงอะไรพวกนี้ครับ ตั้งแต่ถ้าหากเราย้อนไปไกลๆหน่อยก็ตั้งแต่เจมี่คาร์ราเกอร์ สตีเวนเจอร์ราร์ดมาจนถึงยุคหลังว่าว่าจะเป็น ไอ้กรณีเทรนต์อาจจะน้อยหน่อยเทรนต์จะไม่ค่อยโฉงฉางแต่ เพราะว่าเพราะไม่ค่อยโฉงฉางนะครับเลยเลยหลุดง่ายเลยหลุดบ่อย จนมาถึงเคอร์ติสโจนคอนเนอร์แบดลี่ เอ่อยุคก่อนๆก็ยังมีพวกจอห์นฟานาแกนอะไรพวกนั้นอีกเจสเปียริง อะไรประมาณนั้นนะครับ คือเวลาจะตัดเกมจะตัดโฉงฉาง ตัดเสียงตัดโดนใบเหลืองง่ายๆครับ จนเป็นเหตุให้ว่าคืออย่างนัดล่าสุดอะคอนเนอร์แบดลี่ต้องโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่พักครึ่งเลยโอ้โห คือก็ไม่รู้เป็นไรครับคือเด็กฝึกลิเวอร์พูลมันเป็นอย่างนั้นเกือบหมดเลย ในขณะที่เชเรมี่ฟิมปงก็ มันไม่ใช่ครับ พูดตรงๆว่า เออนัดแรกที่ลงมาแล้ว อืม มัน มันยังไม่เข้ากับ เอ่อโมซาร่าแหละ คือโมแกก็ปรับไปเรื่อยปรับสไตล์ไปเรื่อยช่วงแรกๆคือโมจะเล่นเอาจริงนะตอนที่เอ่อ ย้ายมาใหม่ๆอ่ะช่วงที่เทรนต์จะเติมสุดเส้นตลอดชื่อที่ว่าเอ่อเทรนต์กับโรเบอร์สันจะแข่งกันทำแอสซิสต์ยุคนั้นนะครับ ยุคที่เจนคอปมาใหม่ๆอ่ะ เทรนต์จะรับผิดชอบสุดเส้นเกือบตลอดแล้วโมจะเข้าไปเป็นตัวจบโดยที่ฟิมิโนจะถอยลงต่ำนิดหน่อย คือมันจะกลายเป็นกึ่งกึ่งเอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรสี่สี่สอง diamond แหละครับคือเพราะว่าฟิมิโนจะถอยต่ำแล้วหุบมาเน่กับซาร่าเข้าไปด้านใน มันมันจะเอามองมองไปอย่างนั้นง่ายดีอ่า แล้วพอปรับมาพอมียุคดาวินนุนเยสโคดิกักโป อะไรพวกนี้ครับโมซาร่าก็ต้องออกทางออกไปด้านข้างมากขึ้น บวกกับเทรนต์จะไม่ได้เติมสุดเหมือนแต่ก่อน เทรนต์จะอยู่แถวๆอ่า เลยกลางสนามไปนิดหน่อยแล้วก็ถ้าจะ cross ก็ cross ตรงนั้นเลย ก็ทำให้เทรนต์เอซาร่าก็ต้องปรับ ปรับสไตล์ไปอยู่ริมเส้นไปต้องอ่า ลากเลื้อยได้มากขึ้นนะฮะณตอนนี้ครับซาร่าก็ต้องปรับอีกครั้งหนึ่ง คือกับแบลลี่ทางพอทนเพราะแบลลี่จะจะไม่ใช่ที่วิ่ง จะไม่ใช่พวก จรวดทางเรียบไปสู่เส้นอะไรประมาณนั้นนะไม่ได้ไม่ได้เลาะเส้นเก่งขนาดนั้น แต่แบลลี่จะชอบเจาะตรงกลางครับ ช่วงช่อง half space ฮะคือจะเป็นคนที่ชอบทะลุทะลุตรงช่องตรงนั้นน่ะเข้าไปแล้วก็เปิด ในขณะที่เจเรมี่ฟิมบงไอ้นี่จรวดทางเรียบชัดเจนครับ กูวิ่งตรงอย่างเดียวครับเป็นจรวดไปเลยฮะ คือทำให้คือเป็นซาร่าก็เล่นลำบากแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็คงกำลังปรับตัวกันอยู่ คือก็ต้องรอดูว่า ณ ตอนนี้ครับปัญหาแรกคือ อาร์เนอร์สล็อตครับ ต้องหาแบ็คขวาตัวจริงให้ได้ก่อนเลิกนะครับ เลิกการเอาเอ่อ โดมินิกโซโบสไลไปเล่นครับ คือการที่เอาโดมินิกโซโบสไลไปเล่นตรงนั้น มันเป็นการแสดงเห็นว่าอาร์เนอร์สล็อตคิดถึงเทรนต์มากๆครับ คือโซโบสไลความเป็นกองกลางแหละครับ คือเล่นเหมือนพยายามจะเล่นให้เหมือนเทรนต์แหละ วิธีการเล่นพยายามจะให้เล่นเหมือนเทรนต์แต่ คนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แหละครับ คือเอาโซโบไปตรงอื่นดีกว่าครับ ถ้าจะเล่น เล่นเป็นสี่สามสามแบบเดิมหรือจะเป็นเล่นเป็นคู่กลางต่ำโซโบเล่นได้นะโซโซโบเล่นค่อนข้างจะดีเลย เล่นเป็นคู่กลางต่ำ หรือจะไปเป็นกลางรุกเพื่อจะไปเป็นอ่ากึ่งๆ ตัวทำลายเกมด้านบนก็ได้ครับโซโบเล่นทำได้หมดฮะ ต่อมาคือแบ็กซ้ายครับเอ่อณตอนเนี้ย ในจังหวะ ที่อ่ามิลอสเคอร์เคสยังปรับตัวไม่ได้คือเอาจริงนะ ผมชอบสไตล์การวิ่งเคอร์เคสเหมือนล็อบโบตอนหนุ่มๆเลย แต่ปัญหาเดียวก็คือโคดี้กักโปไม่ยอมจ่ายคือเป็นเคอร์เคสก็เซ็งอ่ะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าณตอนนี้ครับเคอร์เคสยังปรับเข้ากับทีมไม่ค่อยได้ จะด้วยเพราะว่าเออกักโปไม่จ่ายหรือจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับก็ณตอนนี้ควรจะให้โรเบอร์สันลงมาประคองไว้ก่อนนะ แล้วก็ให้เคอร์เคสค่อยๆ แทรกมาไม่ใช่มาถึงนี่โยนจับปลาโยนน้ำเลย คือเหมือนมันมันยังไม่เข้ากันจริงๆอะแต่แล้วพอมีโรเบอร์สันลงมา เออกักโปจะยอมจ่ายมากขึ้นแล้วก็ดูเอ่อโรเบอร์สันจะมีบอลทั้งจากสุดเส้นจาก half space คือเหมือนเหมือนเป็นเทรนด์ในอีกแบบจากฝั่งซ้ายเลยครับตอนนี้ทางฝั่งของแอนดี้โรเบอร์สัน ถึงแม้ว่าเอ่อจะก็รู้ๆกันอยู่ว่าโรเบอร์สันอายุมากแล้วร่างกายไม่น่าจะเอ่อไหวสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ ใช้ในเกมที่อย่างอย่างเกมกับแมนยูที่ควรใช้แล้วก็ถ้านั่นก็ให้เล่นสักหกสิบนาทีแล้วก็ส่งเอ่อเคอร์เคสลงมาค่อยๆปรับก็ได้อันนี้เห็นผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนเซนเตอร์ก็ผมก็ไม่รู้เขาแกเป็นโรคอะไรนะสล็อตชอบจังเลยเอาเอ่อ อะไรนะไลอันกราเฟนแบกมาเล่นเป็นเซนเตอร์คืออันนี้ผมโคตรไม่เข้าใจเลยคือ skill set ไม่ได้ครับ คือพอเอากราเฟนแบกลงไปเล่นเซนเตอร์มันไม่มีคนรับบอลจากหน้ากรอบเขตโทษอีก คือโจโกเมสก็ฟิตแล้วก็ใช้เถอะเอาในความเป็นจริงโจโกเมสไม่แย่นะใครจะพูดยังไงก็ช่างใครอาจจะดูปรามาสโจโกเมสลูกพี่โจยังไงก็ช่างโจโกเมสช่วง peak คือ peak จุดสุดๆแล้วก็เอาเข้าจริงๆมาตรฐานโกเมสไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นคือเอาจริงมาตรฐานเอาเอาถ้าเอามาตรฐานเลยนะอาจดีวีดีอาจจะดีกว่าโคลาเต้ด้วยซ้ำครับ แต่ปัญหาคือร่างกายเอ่อโกเมสค่อนข้างจะมีปัญหาเลยทำให้ความต่อเนื่องไม่ค่อยจะมีณตอนนี้ครับที่โคลาเต้เจ็บเอ่ออะไรนะเลโอนี่เลโอนี่คือ น่าเสียดายเลโอนี่ก็เจ็บก็มันถึงคราวที่ต้องใช้โกเมสแล้วล่ะครับ แล้วก็มีข่าวกับอะไรนะผมลืมชื่อชาร์ลอตเดอะเบกหรืออะไรสักอย่างนะกองหลังของ เอ่อดอร์ทมุนด์ครับอันเนี้ยผมผมว่า ผมชอบมากกว่าเอ่อดิวเกฮีนะผมผมติดจริงๆครับดิวเกฮี ติดตรงที่ว่าความสูงเกฮีมันน้อยไปหน่อยอ่ะคือ คนอื่นเถอะผมอันนี้ส่วนตัวนะส่วนยกมือยกมือเลยว่าส่วนตัวผมไม่ชอบเกฮี ไม่ได้เกี่ยวกับว่าได้ไม่ได้ครับผมมีปัญหาตอนที่มีข่าวจะซื้อแล้ว คือได้โควต้า homegrown จริงแต่ไม่ตัวเล็กอ่ะ มันมันจะ work จริงๆเหรอผมผมตั้งคำถามนี้จริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริงเลย ไม่เกี่ยวเลยแล้วสามกองกลางคือเอ่อ ถ้า เอาจริงนะถ้าแบ็คขวานิ่งอ่ะมันจะทำให้การแบกจะไม่จำเป็นจะต้องเติมสูงมาก แล้วจะเป็นคนที่มาคอยรับบอลคอย เอ่อตัดบอลจากกลางสนามแล้วเอาบอลไปข้างบนได้ตอนนี้คือ กองกลางปัญหาเดียวคือ มันต้องทำหน้าที่แทนเทรนต์เพราะก่อนให้เทรนต์จะทำหน้าที่เป็นเบอร์แปดแทนให้ด้วย เพราะเวลาเทรนต์เติมเกมการแบกจะลงมาเป็นเอ่อกึ่งกึ่งแบ็คขวากึ่งกึ่งเซนเตอร์อะไรประมาณนั้นจะเล่นจะเล่นเป็นตัวต่ำให้แหละครับเข้าใจง่ายมันคือ สมมติถ้าแบ็คขึ้นสองข้างครับ อ่า การแบกจะลงมาเล่นเป็นสามเซนเตอร์ มันจะกลายปรับ shape กลายเป็นสามห้าสอง ใช่ไหมเออ ปรับ shape เป็นสามสี่สามไม่ใช่สามห้าสองขอไป นั่นแหละครับ มันควรจะเป็นอย่างนั้นอะพอณตอนนี้พอไม่มีเทรนต์รู้สึกว่าอะไรอะไรแม่งก็ผิดไปหมด การแบกเล่นสูงขึ้น เอ่อ โซโบสไลด์พอจับจับย้ายตำแหน่งไปทั่วโซโบ เอาจริงโซโบไม่ว่าเล่นตรงไหนก็เล่นดีนะ เล่นดีไปหมดแต่ คือพอมันจับย้ายไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีแปะนู่นทีแปะนี่ที เป็นโซโบก็งงครับ บางทีก็ ไม่ไหวอ่ะ คือพอจับไปเล่น เอ่อแบ็คก็ความละเอียด ไม่ได้ดีขนาดนั้น แม้พละกำลังจะดีก็เถอะ เออส่วนแม็กอลิสเตอร์นะ ตอนนี้คือก็แม็กอลิสเตอร์ก็คือแม็กอลิสเตอร์แหละครับคลาสดีแต่ปัญหาก็คือว่าแม็กอลิสเตอร์ตัวเล็กร่างกายไม่ได้แข็งขนาดนั้นก็ในความเป็นจริงก็คือก็ต้องประคองร่างกายของแม็กอลิสเตอร์หน่อย เอาจริงแล้วก็โจโกเอโจโกไม่ขอไปเคอร์ติสโจนคือเคอร์ติสโจนเป็นตัวสอดแทรกที่ดีนะ ดีเลยสำหรับผมเคอร์ติสโจน และปีนี้ผมว่าโจนบ่อยครั้งที่โจนลงมาแล้วจะสร้างเอ่อความแตกต่างให้เกมได้ คือโจนจะมีลูกประหลาดประหลาดลูกอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่มีประโยชน์ โจนนับวันอ่ะผมว่า ดีไม่ดีอ่ะผมชอบโจนมากกว่าแมกก้านะ คือแมกก้าคลาสบอลอาจจะดีกว่า แต่ว่าเอ่อ โจนมันค่อนข้างจะมีประโยชน์ บางทีมันก็ไปไปเป็นตัวรับก็ได้พาบอลก็ได้ทำมันทำได้หลายอย่างอะ ถึงมันจะมีปัญหาเรื่องม้วนติดลูกม้วนมากไปหน่อยแล้วก็นั่นแหละครับ บางทีมันก็ เอ่อทำอะไรแบบที่ไม่ควรจะทำไปบ้างฮะ แต่บทจะดีโจรก็ดีจริงๆฮะ สามตัวรุกเอาจริงนะตอนนี้ผม พูดตามตรงว่าผมเชียร์ให้เอกิติเก้ลงก่อนอีซักนะ คือในเมื่ออีซักร่างกายไม่พร้อม เออเขาเรียกอะไรล่ะ ความมั่นใจยังไม่มาเล่นทีมชาติก็ยังยังมีปัญหา เอกิติเก้เถอะครับ ตอนนี้เอกิติเก้กำลังฟอร์มดีสุดๆเลยเล่นทีมชาติก็ดี แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ที่เล่นเป็นตัวจริงก็ยิงตลอดอ่ะมันจะมีแค่นัดเดียวมั้งที่มันยิงไม่ได้ผมลืมน่าจะนัดกับอาร์เซนอลอ่ะที่ไม่ได้ยิงที่ยิงไม่ได้ คือผม บางทีก็ก็ติดกับค่าตัวเกินไปนะสล็อต คือฝั่งซ้ายแม้จะมีปัญหากับกักโปแค่ไหนอ่ะผมก็ยอมรับว่าเออมันก็ต้องกักโปก่อนจริงๆแหละ แต่ คือถ้าห้าหกสิบนาทีแล้วแม่งก็ยังมีปัญหาคนอื่นมั่งก็ได้สลับก็ได้ จะเป็นคิเอซ่าจะเป็นลีโอเอ็นโกมาอาคือเอาเอากักโปออกมั่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่เก้าสิบนาที คือกรณีซาร่านะคือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยซาร่าฟอร์มตกนู่นนั่นนี่ เอาจริงนะผมมองว่าปัญหาเดียวคือซาร่า ball service ที่ในแบบที่ซาร่าต้องการมันน้อยลง แล้วก็ การมีซาร่าอยู่มันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วครับคือถ้าต้องเลือกถอดใครสักคนหนึ่งเพื่อจะส่งเคียซ่า ยังไงผมก็ เลือกถอดกักโปฮะผมไม่เลือกถอดซาร่า ซาร่าแม่งจะ มันต่อให้แม่งบ้า บ้าบอมาทั้งแมตช์ทั้งเกมทั้งวัน ถ้าจังหวะไหนมันจะได้มันได้เลยนั่นคือซาร่าครับคือซาร่าคือซาร่าครับยังไงก็ก็ควรจะมีอยู่ในสนามครับแม้จะ ร่างกายจะจะเริ่มโรยลาแล้วอะไรแล้วก็ตามแต่ครับแต่ตอนนี้ซาร่ามันควรจะอยู่ในสนาม คือและตอนนี้คือคือสุดท้ายคืออาร์เนอร์สล็อตครับ เออขอไปลืมอีกคนหนึ่งลืมตัวตัวโตเลยคือโฟเลนเวียสคือณตอนนี้โฟเลนเวียสอยู่ในช่วงปรับตัวครับคือ เวียสมาในลีกที่ไม่คุ้นเคยแผนการที่ไม่คุ้นเคยทุกอย่างไม่คุ้นเคยเลยจะจับไปเล่นปีกก็ไม่ใช่เล่นกลางลูกคนเดียวก็ไม่ไหว แม่งไม่ได้ ณ <laughs> ตอนนี้แม่งไม่ได้ฮะพูดตรงๆเลยว่าแม่งไม่ได้ ทีนี้ว่าจะทำยังไงคือตอนนี้ครับตัวตัวมองว่าเวียสควรจะเป็นสำรองก่อนแล้วก็สามประสานแนวรุกอ่ะมันควรจะเป็นซาร่ากักโปแล้วก็เอกิเก้ไปก่อน แล้วก็ทีนี้ เอ่อก็ส่วนสามกองกลางอ่ะมันควรจะเป็นเอ่อ โซโบแมกกาแล้วก็การแบกไปก่อนคือผมมองเวียสอารมณ์คล้ายๆกับตอนที่เยิร์นคล็อปซื้อทางเตียโกอาคันทาร่ามาครับแต่ความต่างก็คืออาคันทาร่าน่ะเขามีประสบการณ์ค่อนข้างจะมากครับผ่านอะไรมาเยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็ตำแหน่งมันตรงเพราะว่าเขาซื้อมาแทนในตำแหน่งของกินี่ไวดุมคือเล่นในแผงกองกลาง อย่างน้อยก็คือไม่ต้องปรับตำแหน่งมากครับปรับแค่ speed บอลปรับแค่จังหวะบอล ในส่วนของฟลอเรนเวียนี่คือปรับทุกอย่างปรับทุกสิ่งปรับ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 มีแต่คำว่าปรับหมดเลยครับ คือเทคนิคดีนะแต่ คือถ้าไม่ได้ใช้เทคนิคก็เท่านั้นนะฮะดีแค่ไหนถ้าไม่ได้ใช้มันก็จบครับ แล้วสุดท้ายครับอาร์เนอร์สล็อตครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันคืออาร์เนอร์สล็อตแหละครับที่เป็นหลัก นักเตะมันก็ยังพอทนแหละคือฟอร์มส่วนตัวของนักเตะอาจจะมีปัญหานะอย่างเช่นซาร่าไม่คมเหมือนก่อนเอ่อกักโปติดเล่นคนเดียวไม่ยอมส่งอันนั้นก็อ่านิดนึงแต่สุดท้ายการแก้เกมของสล็อตยิ่งดูยิ่งงงยิ่งดูยิ่งมึน คนที่ควรจะลงไม่ได้ลงหรือคนที่ควรจะเอาออกไม่ได้ออก แล้วตั้งแต่ตลาดซื้อขายแล้วก็เป็นอะไรคือทำไมจำเป็นจะต้องเอ่อ ยืนยันชัดเจนว่าเออกูไม่ใช้เอเลียตขนาดนั้นอันนี้ผมก็เสียดายอ่ะเอเลียตเล่นกลางก็ได้เล่นตัวบนก็ได้คือค่อนข้างจะกว้างมากแล้วก็มีประสบการณ์ด้วย สุดท้ายครับเอ่อ จะว่าไงจะพูดอะไรดี สุดท้ายครับเออเราก็ได้แต่หวังว่าอาร์เนอร์สล็อตครับจะมีวิธีแก้ไขปรับทีมให้มันดีขึ้นไม่งั้นครับ การลุ้นป้องกันแชมป์น่าจะเป็นเรื่องยากเพราะอาร์เซนอลลงตัวแล้วและแม้แต่ นัดสิ้นเจสิ้นสุดสัปดาห์นี้ที่จ้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มันเอาแน่เอาแม้แมนยูจะเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่แมนยูมีโครงแล้วนะไม่ว่าเราจะด่าลูรูเบนอาโมริมแค่ไหนไม่ว่าเราจะด่าหลังสามแมนยูยังไง สุดท้ายไอ้การดื้อของอาโมริมมันเริ่มผลิดอกออกผลแล้ว ครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับผม PLD คงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม